หิวข้าวกันหรือยังคะเด็กๆ หิวหรือยังลูก
หิวแล้วก็
กินอะไรดีน้องซีกินอะไรดีวันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านขวัญคิทเช่นนะคะ พอดีมาร้านลูกพี่ลูกน้องกันเนาะร้านพี่ขวัญนะคะ ร้านพี่ขวัญร้านขวัญคิทเช่นก็เป็นร้านอาหารที่ ลูกค้าของร้านเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำเนาะส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าฝรั่งอะค่ะ พอดีว่าก็ไม่ได้เจอกับพี่ขวัญมาหลายปีแล้วเนาะพอดีคราวนี้มากลับมา Chiangmai รอบนี้ก็เลยมีโอกาสได้แวะมาเจอกันค่ะ
ร้านสวยมากนะคะ ถ้าร้านไม่เจ๋งจริงไม่อยู่ได้มาหลายปีนะคะ เปิดมาเป็น10 ปีแล้วนะคะร้านนี้ มีลูกค้าประจำทั้งคนไทยคนต่างชาตินะคะ ลูกค้าเขาจะเยอะมาก
มาเร็ว
นั่ง
เคยมาร้านป้าขวัญยังคะ
ยังไม่เคยเลยมั้งคะ
พี่ขวัญสวัสดีค่ะ <laughs> มากัน ยาย แม่กินข้าวกับ แม่กินข้าวกับนายโยอยู่ที่บ้าน
นั่งนอกนี่เนาะ
นั่งนอกเนี่ยดีครับผมสวัสดีค่ะ
เอา มาดีแล้ว สวยมากเลย
โอ้ยพี่ขวัญสวยเหมือนเดิมคุณดีเหมือนเดิม ใช่ไหม สวยค่ะสวย เปรี้ยวมาก
เนาะ ลูกค้าก็จะนักหรอได้อยู่นะได้อยู่ แล้วเขา โอ้ยเลยเนาะเลยเนาะ อ๋อพี่แตกมาแล้ว ไหนรถแตกกันอ่ะ
พี่แต๊กมาแล้วยัง อ๋อเขามาเตะกันกะ
สงสัย เขาน่าจะมาอย่าง
แม่นก่อแม่นรถไอ้ตอกก่อไปใจกะ
ใช่ ใช่แตกมาใจเซฟอย่าง น้ำเปล่าให้เป็นน้ำเปล่า
น้ำเย็นเหรอลูก
ร้านคือสวยดี อากาศเย็นสบายบรรยากาศดีมาก
ไปมันต้องไป
น้ำมะพร้าวปั่นน่ากินมาก
ที่เราต้องอยู่รอด
น้องสีชิมดูยังลูก
เราต้องอยู่ได้อยู่รอด
อร่อยเปล่า ชิมดูสิ อร่อยไหมคะ
หวานหวาน
หวานหวาน <laughs>
เยอะนะลูก
ถอดหน้ากากถอดแมสเลยลูก
ไม่เป็นไรข้างนอกเนี่ยนะขวัญล้างสะอาด <laughs> ว่าไอ้ต๊อกกับไอ้แต๊กมันมาแน่ๆเนาะ
<laughs> ถ่ายคนสวย
ขวัญมันสบายแล้วลอยลำละ
มาแล้วกาแฟปั่น
จะได้รู้หลังก็ ได้เลย
อย่างเงี้ยเป็นปัญหา
ฟรี
ลูกอ่ะ
สมนึกอะ สมนึกนึกออกอะ รุ่นเดียวกันกันแต่มันเนาะ อ๋อนี่เลยเต้ากะ แหมมาขี่รถสี่เลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
มากับสามีกะ
มาคนเดียวกับหลาน
ต๊อก
ไอ้ที่ขับรถสี่เหมือนกันนะ ไอ้แต๊กก็มาแล้วขวัญ แล้ววันนี้แม่ไปเลี้ยงก่อน
ต้องมานี่ไงตั้งแต่บอกว่าแบบต้องมาอย่างนั้น
แล้วแต๊กมาได้มา
หลับ
มาเดี๋ยวออกช่วยบอ
แต๊กมาได้มากะ
ไอ้แต๊กบอกว่ามันเป็นกลุ่มเสี่ยงไง
เอ้ากลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างอ่ะ
เออมันไปอย่างมา
ประมาณว่ามัน
อ๋อมันไปฟิตเนสมากะ
เจ้า
เออ
ได้ก๊อปปี้
เปิดไว้เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
อ่ะเอาหลานน้อยมาหลานน้อยมา
หันจังเลย สวัสดีค่ะเอ้
น่าฮักขนาดเลยนะ
อ๋อ
ยอารมณ์ดีขนาดเลยฮะ อ๋อฮะ
ชอบแอล
เนี่ยเราต้องก็เอาไปหันไปนี่อ่ะ
อากา
พี่ขวัญเหมือนเดิม
เออ
ขอ
โอ้ยน่ารักน่าจัง
เบาะ ขอเบาะ
ขอ
อ๋อโอ้ย
บอกอันนี้ อุ้ยสวัสดีครับลูก
อ๋อน้องจูนคร
สวัสดีครับน้องจู
ับ
น
ใครครับ
บะฮูจักป้านกแล้วกันลูก
สวัสดีครับสุดหล่อ
ป้านกค่ะลูก
สวัสดีครับสุดหล่อ
เคยหันป้านกหรือยัง
กี่เดือนละหา
5 เดือนครับ
5 เดือน
ป๊อกกี้ยิ้มหน่อยลูกอันนี้มันเอายิ้มก่อน
สวัสดีครับหล่อจังเลยครับ
เออเหมือนไข่วะเนี่ย
เหมือนไอ้ตอกนะ
เหมือน
เนาะเหมือนตอกเลย
เงินไทยนะลูก ชุดมันเท่มากเลย
โอ้โห
โอ
หล่อ้ระเบิดเลยนะ
พี่ขวัญเอาไปเลย
ชอบคุยเหรอคร
รอระเบิดเลัยรอระเบิดเลย
บ
จุน
สวัสดีครับน้องจูนครับน้องจูนสวัสดีครับโอ้
ว่าไงลูกโอ้
ชอบป้านกแน่ๆเลยยิ้ม
ย <laughs>
ติ๊กๆอ่ะเนาะ ดู
ชอบคุยกับป้านกอู้คุยเก่งละ
เรียกว่าชอบป้านกะฮะ
อารมณ์ดีอ่ะ
ชอบป้านกะ
ต้องนั่งไหน
แม่
มามามา
แม่ป้าดาเหรอ
ยายไม่ได้มาอยู่บ้าน
เยดาพ่อบ้านเยดาไปไหนแล้วเยดาอยู่บะเมินเยดาขี้เบื่อ
ชอบป้านกะ
อ๋อนึกว่าป้าดามา
ก็นึกว่าแม่ต้องก็จะมีลูกนะเนาะ
เด้อ
ยิ้มใหญ่เลยสุดหล่อ
ยิ้มใหญ่เลยเนาะ
ใครอะลูกใครอะได้ ดูอาแหม่ม
ไหน
ป้าอานะแหม่ม
ป้าป้า
ป้าแหม่ม
ป้าดิพ่อแม่มแก่กว่าไอ้ตอกอ่ะ
ว้ามาแล้วลูกป้ามันกุ้งอ่ะ
ทอดมันกุ้งมาแล้ว
ลูกอ่ะ
อาจารย์
กันแบ่งเลยค่ะ
ขนมปังกระเทียม
อ่ะเก็บเมนูกันลูกเก็บเมนูกันหนูเก็บเมนูกัน ก็จะเก็บเมนูก่อน ว้าว
กินเลยกินเลยอ่ะขนมปังกระเทียม
เอาเลยลูกอ่ะแบ่ง ไปลูกอ่ะ เลย โอ้ยขนมปังอันนี้อย่างขนมปังกระเทียมเหรอ
ขนมปังกระเทียม
อ๋อ น่ากินมากเลย
ถูกนี่เอานั่น
หอมหอม
อยู่ก่อนลูก
อ๋อไอ้น้ำลายไหลจะกินอะไรอย่างได้เนี่ยฮะขวัญ
ทำมันกุ้ง
หิวกันลูกนะ น้องจูนหิวแล้วก็เลยเอาแบ่งใส่จานลูกเอาลูกเอานี้สิลูก เอาแบ่งใส่จานก่อน
แต่ว่าก็ยังไปอยู่อุ้ยก่อนนึกว่าจะไปละแต่ว่าที่ไปขนส่งยังแวะไปอยู่
ไปอยู่กะ เนี่ยโลตัสสันทรายโลตัสรวมโชคมันก่อน ไปมันเป็นเอ็มเพลเลอร์ซอย พัดเอ็มเพลเลอร์เข้าไป เข้าไปแล้วเป็นที่มุกสองแล้วอยู่ตรงข้ามกันเลย
แต่ไม่เห็นว่าจะเอาไปในสวนน้องซีกะ
ส่วนน้องซีมันเต็มสาขาเดียวกันนะน้องแล้ว
เอาพี่หญิง พี่ซี
เขาเปิดสาขาใหม่สาขาใหม่ น้องหญิงนะ
แต่น้องหญิงหน้าเปลี่ยน
หน้าเปลี่ยนเหมือนเดิม
หน้าเปลี่ยน
งามขึ้นเนาะหญิงอ่ะงามขึ้นแบบ
ก็ ตอนท่านที่ไปอุดหนุนต๊อกจำได้ก่อน
เป็นสาวไง
มีน้ำมีนวลขึ้น
นั้นมันเป็นละอ่อนอยู่นะ
เป็นละอ่อนแต่ก่อนแต่ก่อนน้องหญิงอ่ะเหมือนเนี้ยอยากพออย่างเนี้ย
อย่าง น้องหญิง
แต่ว่าเอ๊ะ เปลี่ยนก็ว่าใด
มันเปลี่ยนไปเยอะเนาะน้องหญิงอ่ะม.5แล้วเหรอน้องม.6 ปีนี้ละ
ไป
อาหารอร่อยมากนะคะสองสาวกินกันไม่หยุดเลย
ร้านที่มันใส่เสื้อแหวกอ่ะ แม่ไหนเออคุณแม่สุดตา
แตกเลย
ต้องอ่านน้องงานกันครับ
น่ากินมากพิซซ่านะคะแฟนซีมาก
ร้านน้องขวัญนี่กับข้าวโอเคเหมือนกันนะน้องเนาะ ชอบกินอย่างน่ะ
กับข้าวอร่อยด้วยร้านพี่ขวัญ
อร่อย
อันนี้พิซซ่าบะหมี่ในเมนูสั่งพิเศษกะ
น้องขวัญสั่งมาเนี่ย
อ๋อเออเออ
ทำพิเศษ
พิซซ่ารวมนี่ป่ะ
อ่ะเด็กๆชิมดูลุยเลย
พิซซ่ารวม
มันนั่นแหละอันนี้ชิ้นใหญ่มัน
เฮ้ยมาเอาช้อนกันลูก
ร้อนไหมลูก
ละอ่อนตึงมากเนาะ
กินเก่ง
<laughs> น้องซีมันกินเก่ง <laughs> เฮ้ยกับข้าวร้านพี่ขวัญอร่อยจริงๆอร่อย
น้องดีก่อน เที่ยวหมู่เก้าอ่ะ
อร่อยมาก
แล้วก็แถมวันมาแล้วก็สั่งพิซซ่าไม่ก่อนแล้วก็ถามว่าอันนี้กับเมื่อวานไหนอร่อยเมื่อวานอร่อยกว่า
นี่
ละอ่อน
นะ
<laughs>
ต้องแล้วก็ไอ้ คุณหมูไหมแม่พา
แล้วก็ขายในบ้านละกัน
แวบเลย ได้ไป
เยอะมากแม่นี่นะ กรอบเนาะ
คิดสูตรคนเดียวกันน้องขวัญนะ มันนายนี่มันลาบเลย
ควรจะลอง
เอากินไปเด็กๆ <laughs> มันเคี้ยวกับเด็ก
น่าใจขนาด เดี๋ยวแม่จะเป็นคนใหม่แล้วเนอะกำเนิดเดี๋ยวนะแม่ตัวนะ <laughs> ตั้งแต่มีหลานนะ
ใจเย็นกันแม่หรอกว่าท่านอันอู้เป็นใจไปนะไม่ได้แต่ว่ารถไฟมันกับว่า อัน นางชอบโทรหาเพื่อนคนนั้นคนนี้แล้วเมาอย่างเงี้ยแล้วก็ว่า
เดี๋ยว
ไม่ได้ใส่
แฟนซีมากเลยนะคะ อาหารอร่อยทุกอย่าง
ไม่เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนไต
ดีละความสุข
จ้าเอ๋
มันเหม็นเนาะสักพักอะ
ดื่มนมอยู่เลยลูก
แง่
<laughs> อ้วนขึ้นเดี๋ยวนี้อ้วน
มันกินดีจะตายมาเมืองไทยอ่ะเนาะกินติ๊กติ๊กอะแม่มอะ
ดื่มนมดีแล้วครับ <laughs> อุตส่าห์ว่าจะกินข้าววันละสองมื้อแล้วนะช่วงนี้นะ
พี่ปามันไปแล้วนะวันนั้นไปไหนหาซื้อกินกันไหมฮะก็มันกินได้ขนาดนั้นแม่มเนี่ยพี่นี่กินสู้มันไม่ได้
<laughs>
มันลำเนาะอาหารบ้านเราเนาะ
แม่น
อยู่พูดนี่ไม่ได้กินเนี่ย
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
แต่น้องขวัญนะถ้าน้องขวัญ
น้ามาสิครับหันหน้ามาหน่อยลูก
พี่จูนอะ พี่จูนอะ
จูนครับ
ใหญ่ใหญ่นะครับ
จูนสุดหล่อ น้องจูนสุดหล่อ
จุนจุนจุน
จูนสุดหล่อ
เดี๋ยวถ้าเดินได้อย่างได้ก็หายอีกแล้วนะตรงนั้น
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
จะอินละเกากันนะ
มาอีก
บรรยากาศที่ร้านนะคะ ที่ร้านบรรยากาศดีมาก
กินข้าวอิ่มก็ถึงเวลาลากลับกันแล้วนะคะ
ป่าเด็กๆ
ไปเด็กๆไปเดี๋ยวแม่ไป
ขากลับหมดแรงกันทั้งสองสาวเลยนะคะ โดยเฉพาะพี่หญิง เพราะว่าเมื่อเช้าพี่หญิงตื่นเช้ามาก พี่หญิงตื่นเช้า ไปเทรน PCR ที่คณะแพทยศาสตร์นะคะ
ตีห้า
ตีห้าตั้งแต่ตี 5เลยเหรอสงสารพี่หญิง
เรียบร้อย
เหนื่อยหลับเลย
<laughs> ยิ้มหวานหน่อย